โอ้โห ล็อกออก เดี๋ยวหน่อย ตัวสวยครับตัวนี้ อ๋อเข้ามา เข้าเรือ โอ้โหโลกว่าครับ อ้วนบักเลยครับตัวนี้ เป็นกระสูบ สูบ ปากลำห้วยนะครับผม ต้นน้ำมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับเรามาดัก ดักลอมตรงนี้ก่อน นี่ครับใช้เป็น เหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมเหยื่อยางจัดเต็ม ใช้สีเนียนๆนะครับผมดำหางขาวนะครับผมนี่นะครับ สูบ ครับ เหยื่อยางจัดเต็ม ขนาดมัน ประมาณโลโลกว่าๆนะครับผมอ่ะโอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับเหยื่อยางจัดเต็มดำหางสีขาวนะครับผม สุดยอดมากๆครับนี่ครับ